สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอ้ำเอฟเฟครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็การเลือกใช้ Hard Disk SSD หรือว่า m.2 นะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในการ plot เครื่องขุด Chia ของเรานะครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Chia นะครับ เพื่อมาดูว่าความต้องการของเครื่องขั้นต่ำเนี่ยคือต้องการอะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่ตัว CPU นะครับ ความต้องการของ CPU เนี่ยเขาต้องการแค่เป็น Quad Core ความเร็วที่ 1.5 GHz ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ย ต้องการ RAM ที่มีความจุ2 กิกขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ ส่วน มีเพื่อนที่ถามมาว่าการ์ดจอต้องแรงไหม อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องขุด Chia แต่ว่าในเครื่องที่คลิปที่แล้วที่ผมนำมาใช้เนี่ยเป็นเครื่องที่ผมใช้ขุด NiceHash อยู่แล้วนะครับ สเปคมันก็เลยจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าความต้องการจริงๆเนี่ยต้องการเท่านี้เองนะครับทำให้เพื่อนๆที่อาจจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถที่จะ นำมาดัดแปลง เพื่อจะนำมาใช้ขุด Chia ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่อาจจะใช้เป็น CPU i5 Gen 4 4460 แบบนี้นะครับ เพื่อนๆแค่เข้าไปดูว่าตัว CPU ตัวนี้เป็น Quad Core หรือเปล่านะครับ ก็คือมีจำนวน core เนี่ย4 core หรือเปล่า อย่างตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัว CPU i5 Gen 4 นะครับ 4460 เนี่ยมี 4 core แล้วก็ 4 thread นะครับ ก็สามารถนำเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาขุด Chia ได้ครับ ส่วนเพื่อนๆที่อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเรามีสเปคเครื่องที่มันแบบแรงๆ CPU แรงๆ แรมเยอะๆนะครับ จะช่วยทำให้เราขุดได้เร็วขึ้นไหมมากขึ้นไหม อันนี้ผมตอบตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมคิดว่าเมื่อเรา plot เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่จะมีผลต่อการขุดของเรา คือปริมาณพื้นที่ที่เรา plot ได้นะครับ ก็คือพื้นที่รวมที่เรา plot ได้ว่าเรามีพื้นที่ plot เนี่ยจำนวนกี่กิกกี่เทนะครับ ประสิทธิภาพการขุดน่าจะไปอิงกับความจุตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่ว่าสเปคเครื่องที่มันแรงเนี่ยกับแรมที่มันเยอะเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย plot ตัวความจุเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปดูในส่วนของการเลือกฮาร์ดดิสก์กับ SSD นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆถามผมเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะครับว่าควรจะเลือกฮาร์ดดิสก์แบบไหนใช้ฮาร์ดดิสก์ดีกว่า หรือว่าใช้ SSD หรือว่าใช้ m.2 ดีกว่าไหมนะครับ แล้วจำเป็นจะต้องมีทั้ง2อย่างเลยหรือเปล่า วันนี้ผมเลยจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเลือกฮาร์ดดิสก์ให้เพื่อนๆเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่ผมแนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องมีนะครับ ก็คือเป็นตัว m.2 นะครับ ผม recommend เป็นตัว m.2 นะครับ เพราะว่าจะให้ความเร็วในการ plot ที่เร็วกว่านะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะใช้เป็นตัว SATA อยู่แล้วในเครื่อง หรือว่าต้องการประหยัดงบ เพราะว่าตัว SATA เวลาซื้อเนี่ยน่าจะถูกกว่านะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ก็คือตัว m.2 กับตัว SATA นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นตัว plot ได้ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือผมแนะนำเป็นตัว m.2 ครับ เพราะว่าให้ความเร็วเยอะกว่าค่อนข้างพอสมควรเลย สิ่งที่2นะครับ ก็คือเป็น hard disk อาจจะเป็น hard disk ธรรมดานะครับ หรือว่าเป็น external hard disk ก็ได้นะครับ ส่วนความจุเนี่ยก็คือตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ หรือว่าตามงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะครับ ถามว่าทำไมผมแนะนำว่าต้องมี 2 ตัวนะครับ ก็คือเรามาทำความเข้าใจหน้าที่ของแต่ละตัวกันก่อนนะครับ ก็คือ ตัว m.2 เนี่ยหรือว่าตัว SATA เนี่ยฝั่งนี้นะครับ ตัว m.2 หรือว่า SATA เนี่ย ทำหน้าที่เปรียบเสมือนฝ่ายผลิตนะครับ 2 ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายผลิต เรียกว่าถ้ามีการ plot เนี่ยมันเหมือนการที่เราทำการผลิตไฟล์นะครับ เพื่อไปใช้งาน 2 ตัวนี้ ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายผลิต ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บไฟล์ที่เราใช้จริงในการฟาร์มหรือว่าในการขุดนะครับ ทีนี้ผมจะขออธิบายเป็นตัวเลขกลมๆ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือถ้าผมใช้คู่นี้ในการขุดเหรียญ Chia นะครับ ก็คือ m.2 ความจุ1เทฮาร์ดดิสก์ธรรมดาความจุ1เท เท่ากับว่าตัวนี้เหมือนฝ่ายผลิต สามารถที่จะผลิตหรือว่าทำการ plot ได้ครั้งละประมาณ 200 กิก เท่ากับว่าผมใช้ m.2 ความจุ1เทเนี่ยเพื่อให้ได้พื้นที่ plot ที่ใช้ในการขุด1เทเหมือนกัน ผมต้องใช้ตัวนี้ทำการ plot 5 ครั้ง ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ความจุเท่ากันหรือมากนะครับ ก็คือตัว m.2 เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ตัว m.2 ตามความต้องการหรือว่าตามงบประมาณที่ตั้งไว้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากเรามีตัว m.2 ที่มีความจุยิ่งเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถ plot ตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดาที่เราใช้ในการขุดและการฟาร์มได้เร็วนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างถ้าเพื่อนๆไปซื้อฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุสัก 10 เทมา แล้วใช้ตัว m.2 ที่มีความจุ 1 เทเนี่ยใช้ในการ plot เนี่ยมัน plot ได้ครั้งละประมาณ 200 กิก เพื่อนๆต้อง plot ถึง 50 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้พื้นที่ 10 เทราไบต์ในการฟาร์ม หรือว่าในการขุดก็น่าจะรอเป็นเดือนนะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รีบและมีงบประมาณจำกัด ก็คือค่อยๆทำการ plot ไปเรื่อยๆ ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาเลือกตัวฮาร์ดดิสก์กันนะครับ ตัวแรกเลยที่เราจะต้องมีนะครับ และผมแนะนำนะครับก็คือตัว m.2 ส่วนตัวที่เป็นที่นิยมที่ใช้ในการ plot นะครับ ก็จะเป็นตัว Corsair MP600 นะครับ สาเหตุที่เป็นที่นิยมนะครับ จะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือตัว speed การอ่านเขียนของมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยตัวอ่านเนี่ย 7,000 เมก per sec ส่วนตัวเขียนเนี่ย 5,500 เมก per sec นะครับ อันนี้เป็นข้อแรกว่ามันเร็วค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่นิยมที่จะนำมาใช้ในการ plot กันนะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยก็คือตัว Corsair MP600 เนี่ยเขาจะมีตัว heat sink หรือว่ามีตัวระบายความร้อนให้มาด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีย่อมดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว m.2 เนี่ยถ้าลองเปิดฝาเคสมาดูนะครับ จะรู้ว่าตัว m.2 เนี่ยจะค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันร้อนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะเครื่องเราก็จะแฮงก์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ตัวที่เป็นที่นิยมนะครับ ก็จะเป็นตัว Seagate Iron Wolf นะครับ หรือว่า Iron Wolf Pro ถ้าเพื่อนๆถามว่าตอนนี้ของขาดตลาดหรือยังนะครับ ก็คือ out of stock ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนเมื่อวานผมไปถามที่ร้านไมล์เซ็นทรัลพระราม 2นะครับพนักงานนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกัน ก็บอกว่าก็เริ่มมีคนมากวาดไปแล้วนะครับ ใช้คำว่ากวาดเลยนะครับ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่หาไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าหาตัว Iron Wolf ไม่ได้ หรือว่าตัว c a s a MP 600 ไม่ได้นะครับ หรือว่าต้องการที่จะประหยัดงบประมาณ ก็สามารถที่จะใช้งานเป็นตัว m.2 ตัวอื่นได้นะครับ ก็คือเลือกเอาตามความต้องการหรือว่าตามงบประมาณได้เลยนะครับ ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ย ถ้าหา Iron Wolf ไม่ได้ ตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัว WD นะครับ เป็นตัว Red นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนความจุก็ตามความต้องการหรือว่าตามงบประมาณของเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว WD ตัว Red เนี่ยคือผลิตมาเพื่อใช้งานกับ NAS นะครับ หรือว่าผลิตมาเพื่อที่จะให้มันใช้งานหรือว่าจานเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ตลอดเวลานะครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ หรือว่าได้ราคาที่ดีนะครับ ก็จะเป็นตัวสีม่วงนะครับ WD ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถูกผลิตมาเพื่อใช้งานกับพวก CCTV นะครับ ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็จะมีการใช้งานหรือว่าการหมุนตลอดเวลาอยู่เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้หน้าจอนี้มีผ่อน 0% ก็ดูน่าสนใจนะครับ เรามันเศรษฐีเงินผ่อนอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหรือว่าตัว m.2 เนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ m.2 1 ตัว หรือว่าถ้าเป็นเมนบอร์ดที่สามารถใส่ m.2 ได้ 2 ตัวเหมือนของผมนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ m.2 ไปทั้งคู่เลย เพื่อที่จะทำการ plot แบบ parallel ให้มัน plot ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้ตามจำนวนพอร์ต SATA ของเมนบอร์ดนะครับ เพื่อนๆจะซื้อตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยไปพ่วง 4 ตัว 6 ตัวอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างเพิ่มเติมในโปรแกรม Chia นะครับ แล้วก็ถือเป็นการอัปเดต status ด้วยนะครับ ว่าที่ผมพลอตไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้มีเสร็จไปบางส่วนนะครับ แต่ก็มีอีกบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตัวที่ยังไม่เสร็จเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมพลอตด้วยตัว SATA 8T นะครับทำให้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัว m.2 จะดีกว่านะครับ เพื่อใช้ในการพลอตเพราะว่าเนี่ยตัวอื่นๆนะครับ ตัวทั้งหมดเนี้ย ผมจะใช้ตัว m.2 ในการ plot เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถามว่าพื้นที่ก็น่าจะมีส่วนนะครับ เพราะว่าตัวที่ยังไม่เสร็จเนี่ยคือพื้นที่จะค่อนข้างเยอะนะครับ และมีคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับโฟลเดอร์ temp นะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ โฟลเดอร์ temp นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่ เอาไว้สร้างไฟล์ชั่วคราวเฉยๆนะครับ เพื่อใช้ในการ plot ลงฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมันใช้งานเสร็จแล้วก็จะไม่มีไฟล์ใดๆอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะลบได้ครับ delete หรือว่าจะใช้ซ้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูเลยนะครับ อย่างนี้ผมจะลอง add plot เพิ่มอีก plot หนึ่งนะครับจำนวน 100 กิก Add แบบ parallel ไปเลยนะครับ เพราะว่าการจะ add แบบ parallel หรือการจะ add plot แบบ query เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ตัวพื้นที่ที่เราใช้เนี่ยมันถูกใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างตอนนี้ของผมเนี่ยมีตัว SSD อยู่หลายลูก แล้วก็ มี hard disk อยู่หลายลูก เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะ plot แบบ parallel ได้เลย เพราะมันไม่ได้ใช้พื้นที่ซ้ำซ้อนกันนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีตัว m.2 ตัวเดียวนะครับ เพื่อนๆต้องใช้แบบ query นะครับ ก็คือเป็นการ add ไปทีละตัวทีละตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้พื้นที่ตัว folder temp นะครับซ้ำกันนะครับ อันนี้ผมจะใช้แบบ parallel นะครับ แล้วก็ browse ไปที่ตัวโฟลเดอร์เดิมนะครับ อันนี้เป็นการผมจะลองดูว่าจะใช้โฟลเดอร์ chia temp อันเดิมนะครับ ใช้ซ้ำนะครับ ผมก็เลือกไปอันนี้เลย แต่ทีนี้อันนี้ตัว browse ผมจะวาง final ไปที่ตัว WD ที่เป็น SSD นะครับ ผมจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ chia Final 9 นะครับ อันนี้ผม สร้างมาเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ ตัว 8 เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็จะสร้างเป็นตัว Final 9 ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดู ก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็ create plot ครับเนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้น plot ทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจตัวโฟลเดอร์ chia temp เพิ่มมากขึ้นนะครับ ว่ามันสามารถที่จะถ้าใช้งานเสร็จแล้ว delete ได้ใช้ซ้ำได้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูตัวฟาร์มของผมกันหน่อยดีกว่าครับ อันนี้ตัวฟาร์มของผมนะครับ ก็ตัวพื้นที่รวมในการฟาร์มของผมนะครับ ก็เริ่มมีเป็น 614 กิกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวพื้นที่รวมของ network นะครับ อยู่ที่ 688 เพตาไบต์เพิ่มขึ้นอย่างไวครับผม ส่วน estimate time ของผมก็ดีขึ้นนะครับ จาก 3 ปีตอนนี้เป็น 8 เดือนแล้วนะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็เป็นการแชร์ตามความรู้ความเข้าใจแล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนมีคำแนะนำหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และถ้าหากชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ ก็อยากให้ช่วยกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน หุ้น bitcoin ทองคำที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Can't do it like that. Can't do it like that, baby.